นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้ฝนจะมาทลายกอกล้วยพันธุ์กล้วยเสือพรานนะคะ กล้วยเสือพราน โอเค เดี๋ยวเรามาขุดกันเลยนะคะ อุ้ย นี่นะคะ ขนลุกสู้ เรามีไม้แร เราจะมีไม้แรไปเลี้ยงที่บ้านแล้ว <laughs> นี่นะคะ ขอไม่พอนะคะ ให้เขาขุดให้ด้วย น้องเขาปลูกไว้ริมถนนเลยนะคะ ฝนก็เลยต้องขอน้อง <laughs> อ้ายเสียดาย ไม่น่าตัดอย่างนี้ ให้มันมีเง่าติดมาหน่อยก็ยังดี ตัดมาอย่างนี้เสียทิ้งนะคะ เดี๋ยวนะคะ กล้วยเสือพรานที่ปลูกทิ้งปลูกขว้างนะคะ แม้เราก็มาถูกวัน โอ้ได้มาแล้วนะคะหนึ่งหน่อนะคะโอ้ ขอบคุณมากเลย เอาอีกค่ะ <laughs> น้องก็บอกว่าจะทลายแล้วใช่ไหม เยี่ยมมาก ได้มาแล้วนะคะหนึ่งหน่อเป็นกล้วยเสือพรานนะคะ ตัวแท้ด้วยนะ นี่นี่นี่ ตัวแท้ด้วยนะคะฮึบ อุ้ยดีใจอ่ะ นี่นะคะ เดี๋ยว อันนี้ก็เป็นต้นใหญ่นะ ต้นใหญ่แล้วยอดเขาออกใหม่ก็เป็นแบบนี้นะคะ นี่ จากตอนแรกน้องเขาบอกว่าซื้อมาหน่อละ200นะคะ ตอนนี้ก็มีราคาอยู่ที่ 7-8 พันนะคะ <laughs> โอ้ เมื่อกี้มาไม่ทันน้องเขาขายกล้วยด่างฟลอริดาไปแล้วนะคะ เราก็เลยเสียดายมาก ไม่ได้ถ่ายฟลอริดานะ โอเค นี่นะคะ เราได้มาทั้งกอเลยนะคะว่าน้องบิ๊กเขาจะเป็น เจ้าพ่อกล้วยนะคะ จะปลูกกล้วยหลายสายพันธุ์มาก เดี๋ยววันหลังเราค่อยมาคุยกับน้องเขานะคะ ตอนแรกเห็นถือน้ำแดงมา คิดว่าจะต้องเอามาไหว้ <laughs>
นี่ปล่อยไว้ก็ได้เดี๋ยวขุดทิ้งอีกทีนึง
ขุดทิ้ง
ก็มันมีต้นที่บ้านแล้วไง
จะขุดทิ้ง
ทิ้งไว้เดี๋ยวก็มีคนขโมย
งั้นพี่ขุดไปหมดเลยได้ไหม
ได้แล้วแต่ถ้าไหวอ่ะ
เอาไม่ พี่ไม่ได้ขุดน้องก็ขุด <laughs> ไม่ใช่หอมแค่เหรอ
กล้วยของแท้แหละจริงๆอ่ะเดิมมันมาจากอเมริกาใต้แล้วก็นำเข้ามาจากเมืองไทย จริงๆมันคือกล้วยหอมเขียว
เป็นกล้วยหอมเขียว
ต้องเรียกว่ากล้วยหอมเขียวแคระมากกว่า
เป็นกล้วยหอมเขียวแคระนะคะสำหรับต้นนี้อ่ะนี่นะคะ สรุปแล้วฝนก็ทลายทั้งกอเลยนะคะ กล้วยเสือพรานนะคะ ทลายทั้งกออึบอึบอึบเธอมาดึงตรงนี้ให้น้องเขาหน่อย สำเร็จแล้วนะคะ ก็ทลายกอกล้วยเสือพรานค่ะ โอเค ได้แล้ว กล้วยตัวนี้นะคะ กล้วยเสือพรานนะคะ ไม่มีรสชาตินะ ถ้าเขาออกหน่อออกเครือออกปลีมานะคะ ใบสวยอย่างเดียวแต่ว่าไม่มีรสชาตินะคะ โอเคค่ะ